อาตมาเคยเล่าอยู่ไม่เบื่อ เรื่องคนโรคเรื้อนมาฟังเทศน์พระพุทธเจ้า สุปพุทธกุฏฐิเป็นคนมือหงิกมืองอไปเที่ยวขอทานแมงวันตอมเป็นโรคขี้ทูด วันหนึ่งเห็นคนมาวัดเยอะๆอย่างนี้เนี่ยเป็นพันสองพันสามพันนี่ เขาว่าโอ้คนไปเยอะๆเราคงจะได้อยู่ได้กินคนใจบุญคงเยอะไปขอทานเถิดเรา พอมาถึงอ้าวไม่ใช่คนที่จะ พูดจาค้าขายอะไรมีแต่คนนั่งสงบเสงี่ยมเต็มไปหมดในอารามเชตวันคับคั่งไปด้วยผู้คนเกลื่อนกล่นไปด้วยผู้ปฏิบัติธรรมนุ่งขาวห่มขาว นายสุปพุทธกุฏฐิก็เดินมาข้างๆท้ายบริษัทท้ายหมู่เขาก็บอกมือไล่อย่ามาใกล้เพราะว่าแกสกปรก น้ำเหลืองไหลเยิ้มแกก็ถอยห่างออกไปไปนั่งไล่แมงวันฟังเทศแมงวันมันตอม พวกขี้ทูดของแก เรียกว่าเป็นโรคคุดทราชพวกเนี้ย เป็นโรคเรื้อน เมื่อพระพุทธเจ้าของเราแสดงธรรม ถึงศรัทธาศีลจาคะปัญญาเริ่มตั้งแต่อนุปพิกถามาถึงธรรมอันนี้ แกฟัง ส่งจิตตามไปในกระแสแห่งธรรมนั้นแกเข้าใจโอ้ เราเป็นอย่างนี้ก็เพราะกรรมของเราได้คงเคยได้ทำบาปทำกรรมไว้ ชาตินี้เราก็ไม่ได้ทำบุญอะไรไม่รู้จะกินจะทานอะไรตนเองก็ต้องไปเที่ยวขอทาน อย่างไรก็ตามบัดนี้เราจะไม่กระทำชั่วด้วยกายวาจาใจใดๆแต่นี่ไปหาเราตายขอเข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ปิดประตูอบายไว้เสียก่อนเลื่อมใส พอพระพุทธเจ้าจบพระธรรมเทศนาผู้คนทั้งหลายกลับไปหมดแล้ว แกยังนั่งนิ่ง ปีติปาโมทย์ปัสสัทธิเอิบอิ่มระงับกายระงับจิตไม่รู้จักเจ็บจักปวด แมงวันตอมไต่เฉย ปีติปาโมทย์น้ำตาไหล ดีใจในชีวิตว่าเราไม่อาภัพ เราอาภัพแต่ภายนอกแต่ภายในเราไม่อาภัพเลย พอลืมตาขึ้นเขาไปถึงไหนหมดก็ไปกราบพระพุทธเจ้าด้วยความดีใจเล่าเรื่องให้ท่านฟัง พระพุทธเจ้าก็บอกว่าเธอไม่ใช่เป็นคนอาภัพ ไม่ใช่อาภัพสัตว์เธอไม่ใช่คนยากจนอะทะลิโทติตังอาหุอโมคันตัสสะชีวิตัง ชีวิตของเธอไม่เป็นหมันเธอไม่ใช่คนยากจนเสียแล้วบัดนี้เธอเป็นผู้ร่ำรวยด้วยอริยทรัพย์ กาพระพุทธเจ้าเดินออกไปจะไปขอทานร้องเพลง ด้วยความรื่นรมชื่นชมบทเพลงของตนเองปลื้มปีติพุทธัง สรณังคัจฉา มิแกก็ร้องเพลงของแกไป เฮ้พระอินทร์ทั้งหลายเทวดาทั้งหลายได้ยินเข้า มันจริงหรือเปล่าว่าคนโรคเรื้อนเนี่ยลองดูลองดูมันจะมั่นใจแค่ไหน ก็ปลอมตัวมาเป็นคนรวยขี่รถมาถามนี่ เธอจะไปไหนร้องรำทำเพลงเริงร่าเหมือนไม่ทุกข์ไม่ยากอะไรท่ามกลางเปลวแดดอันแผดเปรี้ยง บอกว่าจะไปขอทานยังไม่ได้กินอะไรเลยวันนี้ ฟังเทศเพลิน ถ้างั้นเธอร้องเพลงนี้ทำไมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ช่วยอะไรให้ท้องเธออิ่มได้ไหม เธอทำไมโง่เหลือเกินฉันสงสารเธอเอาเงินไปซื้อกิน เอาไป100กหาปณะแกมองทำไมเอามาให้ผมมากนักล่ะ เอาไปซื้อกินแต่เธอ ต้องเปลี่ยนใจนะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ช่วยให้เธออิ่มไม่ได้เธอเลิกเถอะอย่าได้เข้าไปอีกฉันจึงให้ ฉันสงสารเธอเห็นใจสงสารที่เธอโง่บรมมาโง่แกบอกไม่เอาเอาคืนไปเงินของท่านเราไม่ปรารถนา ก็เอาให้เป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสน เอ๊ะทำไมท่านจะเอามาให้เยอะนะ บอกสงสารเธอโง่เหลือเกินจะจ้างให้เธอหายโง่นี่เลิกนับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เสียไปซื้อกินให้มันอิ่มท้องช่วยอะไรได้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นายสุปพุทธกุฏินี่มองหน้า ท่านเป็นใคร กงการกงเกวียนอะไรของท่านจึงต้องมาวุ่นวายกับฉันล่ะ คนนั้นก็บอกว่าเราเนี่ยเป็นเทวดาสงสารคนโง่อย่างท่าน ว่าแล้วก็กลับเพศเป็นเทวดาเหาะขึ้นไปในอากาศแล้วก็ลงมาเจอให้เห็น ให้ชี้หน้าด่าเลยอเปหิเทวเตเตหิไปใส่หัวไปให้พ้นเทวดาชาติชั่ว คนอย่างเจ้าไม่น่าจะมาหาเราเลยเงินของเจ้าใช้อะไรได้อย่าว่าแต่แสนกหาปณะเลยเอาไปแลกสวรรค์ทุกชั้นเราก็ไม่เอา เราจะอยู่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เราไม่ปรารถนาแม้แต่สวรรค์ของท่านปทัพพาเอกรัชเชนะสักคัสสะคมเนนวาสพโลกาธิปเจนะโซตาปฏิพลังวลัง ยิ่งกว่าเอกราชใดๆในแผ่นดินยิ่งกว่าอธิปไตยใดๆในโลกล่ายิ่งกว่าขึ้นสวรรค์ชั้นใดๆคือการเข้าถึงกระแสแห่งธรรมอันนี้ นั่นเห็นไหมมันถึงขนาดนั้นนะเทวดาก็ไม่สามารถนำออกจากพระรัตนตรัยได้ แต่พวกเรายังไม่ถึงเทวดานะ ใครก็ตามถ้าเขาจ้างแล้วก็ไปกับเขาเลยมาวันนี้ไหว้พระกลับไปบ้านไหว้ผี ไหว้จอมปลวกไหว้ต้นไม้ภูเขาเหล่ากาอ้าวจะอีกหน่อยไปหดน้ำมนต์อีกหน่อยก็ไปพ่นน้ำมันอีกหน่อยไปให้เขาสักกระหม่อมอีกหน่อยไปให้เขาเสกกระบาลพระรัตนตรัยอยู่บ่ได้ในกระหม่อมกระบาลจักน้ำลายบ่ได้หดหัวเนี่ย
ช่วยแชร์คลิปนี้เป็นธรรมทานไปยังบุคคลที่คุณรักและปรารถนาดีด้วยนะ ขอเจริญพร